อ่าวประจวบคลื่นแรงเรือประมงหลายสิบลำเข้าจอดหลบลมเขาตาม่องล่ายค่ะ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 เกิดคลื่นลมแรงบริเวณชายฝั่งอ่าวประจวบคีรีขันธ์ โดยเฉพาะช่วงแนวชายหาดหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง มีคลื่นสูงต่อเนื่องซัดเข้าฝั่งอย่างรุนแรง ส่งผลให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวต้องเพิ่มความระมัดระวังในการทำกิจกรรมชายทะเลเป็นพิเศษ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตลอดแนวอ่าวประจวบคีรีขันธ์มีคลื่นสูงตั้งแต่ 2-3 เมตร ในบางช่วงน้ำทะเลได้ซัดเข้าถึงทางเดินริมชายหาด ขณะที่ทางจังหวัดยังคงติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ด้านชาวประมงพื้นบ้านบริเวณเขาตาม่องล่าย ได้นำเรือประมงหลายสิบลำเข้ามาจอดหลบลมในอ่าวประจวบคีรีขันธ์ เพื่อรอให้สภาพอากาศคลี่คลาย หลังกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีความแรงเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ หน่วยงานท้องถิ่นได้ขอความร่วมมือประชาชนหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง รวมถึงแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวให้งดลงเล่นน้ำทะเลชั่วคราว เพื่อลดความเสี่ยงต่ออันตรายจากคลื่นลมแรง พร้อมเตรียมทีมเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง